สวัสดีครับเฮฮาอีสานครับ มื้อนี้พบพ้อกันกับพี่น้อง หมักเนื้อครับ ได้สูตรมาจาก เพิ่นไปเฮ็ดงานอยู่เมืองนอกครับ จากประเทศแขกพู้นละ หมักเนื้อ สูตรบักนัดครับ สับปะรด มาหมัก อันนี้ทิ้งไว้3 ชั่วโมงครับนี่ หมักเนื้อใส่สับปะรด ส่วนผสมเรามีกระเทียม พริกไทย ซอสฝาเขียว เกลือ น้ำตาลเล็กน้อยครับ เขาว่าคักครับสูตรนี้ จากประเทศแขก ลองเบิ่งครับ ความกินนุ่มคือเขาว่าบ่ ฝากติดตามด้วยนะครับ ช่องเฮฮาอีสานครับ นะครับ เริ่มลงมือทำเครื่องปรุงครับ แหลกครับพอประมาณครับส่ำหนึ่ง เดี๋ยวเราจะมาใส่ เครื่องปรุงกันครับ เกลือครับ น้ำตาลเล็กน้อยครับเพื่อความกลมกล่อมครับ แล้วก็ซอสฝาเขียว ครับขออภัยนะครับมือล้างแล้วครับมื้อนี้ จั่งซี้ครับมันค่อยนัว มื้อนี้อยู่ผู้เดียวครับ ลูกมือ บ่มีคนอยู่จักคนครับเขาไป ยามพี่น้องครับหมดนะ กำลังกลับมาจากจังหวัดอุบลครับ ไป ติดต่อ ธุระหลายอย่างครับ หมักทิ้งไว้ประมาณ30นาทีครับเดี๋ยวเราไปเตรียมกระด้งตากกันครับบัดนี้ 30 นาทีผ่านไปแล้วครับ หน้าตาออกมาประมาณนี้ครับ เดี๋ยวเรา ลงกระด้งครับ สิบ่ทันแดดตอนนี้เวลา 4:47แล้วครับ นะครับ เดี๋ยวขอ ลงกระด้งกันครับ นะครับ เรียบร้อยแล้วครับ เต็มด้งครับ เนื้อ1 กิโลครับ ได้ประมาณนี้แหละครับ สวยงามครับ บัดนี้เราจะคลุมผ้าแล้วไปตากกันเลยครับ เดี๋ยว บ่ทันครับบ่าย 2ยังมาพลิกเนื้อกันครับ ครับ โอเคครับบ่าย 2เจอกันครับ มาซิมเหมือนกันครับ อันนี้แบ่งไว้ครึ่งหนึ่งครับ อันนี้มา มันบ่ได้แห้งดีปานใดครับเพราะบางมังนี่ ครับน้ำมันเราพร้อมแล้วครับ หมูหนึ่งจิแบ่งไว้ตากไหมครับ อันนี้มาลอง ทดสอบเบิ่งรสชาติครับ ครับได้ที่แล้วครับ อันนี้เอาแบบกรอบๆจักหน่อย เบิ่งกันครับ นะครับแซ่บๆกันครับ อันนี้ข้าว เหนียวใหม่ได้เลย หอมห่วยๆนะครับพี่น้อง แจ่วบีครับ จ้ำแจ่วบี กระเทียมครับ เนี่ยบ่ทันได้แห้งดีปานใดครับวานแดด บ่ตลอดมื้อ ก็ถือว่า เปื่อยดีครับเนื้อนุ่มดี ใส่สูตรหมักแบบนี้ แจ่วบีครับพี่น้อง ว่าผ่านครับ มาตรฐาน สูตรเนื้อ หมักเนื้อประเทศแขกครับนี่ ชายเป็นไปเฮ็ดงานอยู่ เมืองนอกครับเป็นบอกสูตรมาลองเฮ็ดเบิ่ง เอาคำนี้แล้วครับเนาะ ติดตามคลิปต่อไปครับฝากติดตามด้วยนะครับเฮฮาอีสานครับ